หลายคนที่กำลังตามหารถประหยัดเชื้อเพลิง จอดอยู่ตรงหน้าคุณแล้วนะครับ ผมขับ test ดูช่วงล่างก็โอเคนะครับ รถขับดีใช้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ผมโจ้ครับ เป็นที่ปรึกษาการขายรถยนต์ Mercedes Benz วันนี้ผมอยู่กับ Benz E200 NGT นะครับ หรือที่เรียกกันในตลาด NGV นะฮะ แต่รถคันนี้ติดมาจากโรงงานเลยนะฮะ สลับเบนซินใช้ได้ 2 ระบบนะครับ ช่วงล่างหักขวาสุดซ้ายสุดไม่มีเสียงดังนะครับ ที่นี่เราเป็นศูนย์รวมรับฝากรถเบนซ์มือ2นะฮะ เราไม่ใช่เจ้าของรถนะครับ เราเป็นเพียงสื่อกลางให้เท่านั้นเองนะฮะ รายงานตรงไปตรงมาไม่มีหมกเม็ดนะครับ รถที่เอามาฝากขายสภาพยังไง ผมรายงานแบบนั้นนะฮะ และเราจะไม่เก็บงานก่อนนะฮะ เราต้องการให้ท่านผู้ชมเห็นสภาพจริงๆก่อนนะครับสำหรับรถคันนี้ผมได้เช็คโครงสร้างนะฮะ จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ แต่สีเนี่ยไม่มีตำหนินะฮะ เพราะว่าเจ้าของรถเขาเก็บงานมาแล้วนะครับ โครงสร้างเนี่ยเดิมทั้งคันนะฮะ ไม่มีชนหนักมานะครับ รถคันนี้เคยเปลี่ยนเครื่องยนต์เมื่อปี 2562 นะฮะ เปลี่ยนที่ศูนย์เบนซ์โคราชเลยนะครับ นั่นตอนนั้นเลขไมล์อยู่ที่ 200,000 ถ้วนนะครับ ปัจจุบันนี้ 310,000 นะฮะ เท่ากับว่ารถคันนี้ใช้งานเพียง 110,000 เท่านั้นเองนะฮะ ช่วงล่างเจ้าของรถเขาก็เก็บงานมาตามระยะนะครับ ณ ช่วงปี 2011 นะฮะ Mercedes-Benz เนี่ยได้จัดกิจกรรมการตลาด Starfest นะฮะ ด้วยการนำเสนอยนตกรรมระดับพรีเมียมไป 20 คันนะฮะ ไฮไลท์สำคัญในงานนั้นก็คือการเปิดตัว Mercedes-Benz E200 NGT ก็คือรุ่นนี้นี่เองนะครับ รถยนต์พลังงานน้ำมันเบนซินและก๊าซ NGV หรือ CNG นะครับ แล้วแต่ใครจะเรียกกันนะครับสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบซูเปอร์ชาร์จนะฮะ ขนาด 1,800 ซีซีนะครับ ผมเจอตำหนิตรงไหนผมจะชี้บอกนะฮะ เนี่ยพวงมาลัยนะฮะ มีลอกหน่อยหนึ่งนะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะฮะ อันนี้ปัจจุบันเลขไมล์ 300,000 นะครับ เปลี่ยนเครื่องมาตอน 200,000 ตอนนี้วิ่งไป100,000เท่ากับว่ารถคันนี้ใช้งานเพียง100,000เดียวนะครับ ช่วงล่างก็เก็บงานมาตามระยะแล้วนะฮะ เบาะไม่มีฉีกขาดนะฮะ ยังโอเคสวยงามอยู่นะฮะ อย่างนี้นะฮะ ตำหนิตรงปีกเบาะนะครับ ฝั่งคนขับที่เดียวนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เก็บงานให้นะฮะ เจ้าของรถขายตามสภาพนะครับ ขอแค่เครื่องยนต์โอเคนะครับ ช่วงล่างดีผมก็รับรีวิวให้แล้วนะครับ แล้วก็ต้องจอดที่โชว์รูมเท่านั้นนะฮะ เพื่อตรวจสอบตามมาตรฐาน ห้องโดยสารด้านหลังก็โอเคนะครับ ยังถือว่าสะอาดดีนะฮะ ส่วนม่านด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นม่านไฟฟ้านะฮะ แต่ว่าปรับขึ้นไม่ได้นะครับ ปรับลงก็ไม่ได้นะฮะ ส่วนม่านด้านข้างก็จะเป็นแบบมือดึงขึ้นนะฮะ ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาเนี่ยจะไม่มีม่านข้างนะครับ เจ้าของรถตั้งราคาไปที่ 449,000 บาทนะครับ ติดไฟแนนซ์อยู่ 180,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าใครซื้อสดเจ้าของรถก็ยินดีที่จะปิดไฟแนนซ์ให้นะฮะ หรือใครจะผ่อนต่อก็ได้นะครับ ไม่เช็คเครดิตเลยนะฮะ ใช้เงินดาวน์ประมาณ 150,000 ถึง 200,000 บาทนะฮะ อันนี้ก็ต่อรองได้เช่นกันนะฮะ เจ้าของรถเข้าใจดีนะครับ E200 คันนี้จดทะเบียนเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2555 ตัวรถ 2011 นะฮะ แต่ว่าจดปี 2012 นะครับ เครื่องยนต์เป็น 4 สูบซูเปอร์ชาร์จขนาด 1,800 ซีซีนะครับ ให้กำลัง 163 แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ 240 นิวตันเมตรนะครับ อัตราเร่ง0ถึง100 ใช้เวลาเพียง 10 วินาที ให้ความเร็วสูงสุดที่ 224 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ย 18 กิโลเมตรต่อ NGV 1 กิโลกรัมนะครับ กรณีใช้น้ำมันเนี่ย 13-15 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ มาเช็คโครงสร้างรถนะฮะ ถ้ารถพลิกคว่ำชนหนักมาเนี่ย เม็ดอาร์คขอบประตูก็จะหายไปนะฮะ อันนี้ยังอยู่คมหมดทุกเม็ดทั้ง 4 ด้านนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละด้านนะครับ ถ้ารถชนหนักมาพลิกคว่ำมาเนี่ยไม่พลาดสายตาผมอยู่แล้วนะครับ ผมจะบอกให้หมดเลยนะฮะ ไม่มีทางหมกเม็ดแม้แต่จุดเดียวนะครับ เพราะมันเป็นชื่อเสียงผมนะฮะ พลาดแค่คันเดียวนี่คือปากต่อปากเลยนะฮะ ทุกวันนี้โลกออนไลน์นี่ไวมากนะครับ แต่เราจะเช็คได้แค่ตามมาตรฐานที่เราตั้งไว้เท่านั้นนะครับ คุณซื้อไปคุณก็ต้องดูแลตามระยะของคุณด้วยนะครับ ส่วนยางจะเป็นยางDrakonนะฮะ 225 45 ขอบ 17 ปี 2021 ทั้ง 4 เส้นนะครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดชมการรายงานรถบ้านแบบตรงไปตรงมาคันต่อไปนะครับ ให้คุณกดไลค์ กดแชร์ แสดงความคิดเห็นเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะฮะ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไปด้วยนะครับ